เพชรบูรณ์ เป็นชื่อที่มีการเปลี่ยนแปลงมาจากชื่อดั้งเดิม คือ เพชบุระ ซึ่งแปลว่า เมืองแห่งพืชพันธุ์ธัญญาหาร หลักฐานทางโบราณคดีที่สำคัญในยุคนี้ชิ้นหนึ่งคือ จารึกลานทองคำที่พบในเจดีย์ทรงพุ่มข้าวบิณฑ์สมัยสุโขทัย ในวัดมหาธาตุที่จารึกไว้เมื่อพุทธศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบหก ได้ระบุถึงชื่อเมืองเพชรบูรณ์ว่า เพชบุระ ซึ่งได้มีการตีความคำว่าเพชะ น่าจะมาจากคำว่าพีชะ อันเป็นคำบาลีแปลว่าพืช ฉะนั้นชื่อเมืองเพชรบูรณ์ในยุคแรกๆ ก็น่าจะหมายถึงเมืองแห่งพืชพันธุ์ธัญญาหารนั่นเอง และชื่อดังกล่าวนี้ก็ยังได้ปรากฏในหลักฐานเอกสารยุคต่อๆมาอีกด้วย นั่นคือแผนที่ไตรภูมิพระร่วงในสมัยต้นกรุงศรีอยุธยา แผนที่เดินทัพสมัยต้นกรุงรัตนโกสินทร์ และตำราพิชัยสงครามเมืองเพชรบูรณ์ฉบับพรหมบุญ เขียนชื่อเมืองเพชรบูรณ์ในอดีตว่าเพชรบูรณ์ จารึกลานทองคำแผ่นที่สอง แปลความได้ว่าพระเจ้าเพชรบุระผู้เป็นลูกพ่อพระยาอันรงเป็นผู้สร้างไว้ ลานทองคำแผ่นนี้เป็นหลักฐานสำคัญที่ทำให้ทราบว่าเพชรบุระเป็นชื่อเมืองเพชรบูรณ์สมัยก่อน เพชะไม่มีรอเรือ ไม่ใช่เพชร เพชะมาจากพีชะเป็นคำบาลี แปลว่าพืช ฉะนั้นความหมายของชื่อเมืองเพชรบูรณ์ในยุคแรกๆ น่าจะหมายถึงพืชพันธุ์ธัญญาหาร ไม่ได้หมายถึงเพชรพลอย อย่างที่เขียนอยู่ทุกวันนี้ สำหรับชื่ออำเภอเมืองเพชรบูรณ์นั้น การเขียนชื่อต้องเขียนเต็มว่าอำเภอเมืองเพชรบูรณ์ หรือถ้าจะเขียนย่อต้องเขียนว่าอำเภอเมืองไปยานน้อย แต่ถ้าเขียนว่าอำเภอเมืองเฉยๆ ถือว่าไม่ถูกต้อง